ให้ความ
โอ้ยนะ
ให้ความสะดวกสบายแก่บรรดาญาติโยม
มาพนมภาษาที่มาแล้ว พระจ๋าพนมภาษาอยู่ในวัด
ตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงสองร้อยใบแล้วนะได้อ่านนะครับ
เวลารักษาใจเราไม่ได้
คำนวณมาแล้วนะครับเหลือไม่ถึงสองร้อยใบแล้ว
เลยจ้ะ
นะครับ
โยมไม่สะดอกเคราะห์ต่อ
ใครมีบัตรรีบตักเลยนะครับ ใครมีบัตรรีบตักเลยตอนนี้นะครับ
ไปตักไข่ก่อนเนาะ
เหลือไม่ถึงสองร้อยแล้วนะครับ
ไปตักไข่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะเช็คบัตรแล้วเช็คบัตรแล้วนะครับ อ่านะครับ
มาร่วมด้วยช่วย
ไปเดิน
ใครที่มีบัตรอยู่ในมือนะครับรีบตักกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนับบัตรนับไข่นะครับ
ไปเดี๋ยวไป
ตอนนี้เหลือไม่ถึงสองร้อยแล้วนะครับ แต่ของยังอยู่เยอะนะครับ
สนใจกระติกนะครับ
ของยังอยู่เยอะนะครับ
กระติกกระติกก็สวยนะ เอ้ยใส่ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ดี
ญาติโยมโยมที่มาใหม่ๆเนี่ย
เนาะเออ
มีบัตรแล้วรีบตักเลยนะครับ ตอนนี้มีบัตรแล้วรีบตักเลยข้าวของมังกรใหญ่ๆเยอะ
เอาไว้นะครับตาโต๊ะ
อารามา
เหลือไม่ถึงนะครับคนไหนก็ร้อยห้าสิบใบแล้วครับ
เรา เออ
โต๊ะนั่งอเนกประสงค์ยังเหลือ
เดิน
ยังอยู่หลายอย่างยังอยู่หลายอย่าง
เอาพัดลมเบอร์แปดออกแล้วนะครับเบอร์แปดออกอีกแล้วนะ
เอามาลงมาแปดออกมา
ไหนได้บัตรยัง
ครับ ตอนนี้นะครับเหลือสี่ตัวแล้ว
เอาไว้ครับไว้ครับเบอร์แปดออกมาเลย
ได้บัตรแล้ว
ไข่เหลือประมาณ
คนไหนครับคนไหนได้
โอเคไปเดิน
สองร้อยสามสิบใบได้
คนไหนได้เบอร์แปดเอาไปเลย
ประมาณตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่ง
เรามาเป็นทานเราเรามาบำเพ็ญทานไม่ได้ด้วยพระ
ทางนู้นทางนี้หยุดขายยัง
บูชาเออ
ด้านหนึ่งเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งขายบัตรนะครับให้เขาตัดกันก่อน
มี มีบัตรแล้วรีบตักเลยครับ มีบัตรแล้วรีบตักเลยครับหยุดขาย
อ่าเรียบตัดกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งขายบัตรนะครับ
หยุดขายแป๊บหนึ่งหยุดขายแป๊บหนึ่งครับหยุดขายบัตรแป๊บหนึ่ง
โยมจ๋า ประตูใส่ตู้นะ
อ่าหยิบเลยตักเลยครับ
หยุดขายบัตรแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวพอท่านจะว่านะครับทางวัดเราอีก
มีบัตรแล้วรีบตักเลยครับ ครบยัง
เอารางวัลวางไว้ก่อนก็ได้เออวางไว้ที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไร
นะครับหยุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะนับ นะครับ เดี๋ยวเราจะนับนะครับเดี๋ยวเราจะนับ
มีบัตรรีบตักเลยนะครับ
มีบัตรตักเลยนะครับ มีบัตรตักเลย
ก่อน
นะครับเออ
ไม่เอาไม่ขายบัตรได้นั่นแหละทางนู้นน่ะซื้อบัตรมาเลย
อย่า อย่า เออ
ยังมียังพอ
เดี๋ยว
เอาคุณหนูคุณน้องเอาไปด้วยเออ
มี
ก่อนนะเดี๋ยวไม่พอ
เทวดา
เอาตักเลยตักเลย
เพราะ
ประจำตัวของเรา
ตักได้ไป
เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วหยุดก่อน
รู้เลย
นะครับ เดี๋ยวนี่
ว่าเราไม่ได้ทำบุญอะไรเลย
อ่าตรงไม่ได้ขายแล้วนะครับ ขายด้านเดียว
อย่าจับเสื้อ เดินเองได้อย่าไป